สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Battle of Humankind กันอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้เองเนี่ยหนัง John Wick สี่ก็เข้าโรงอยู่ถูกไหมตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมเราก็เลยอยากจะเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหนังซะหน่อยละกันครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมจะเล่าเรื่องราวนี้อยู่แล้วนะ แต่มันจะเป็นเรื่องราวภาคต่อเป็นเรื่องราว part สองของเรื่องราวนี้ เพราะว่าตอนแรกอ่ะจะเล่าเรื่องราวนั้นไปเลยนะครับผมเป็นเรื่องราวการต่อสู้ ระหว่างกองทัพมองโกกับภาคีแห่งนักฆ่าที่มีอยู่จริงในโลกแห่งความจริง แต่พอจอห์นวิกมันเข้าโรงเนี่ยเราก็เลยเอออยากอธิบายกันหน่อยละกันว่า ภาคีนักฆ่าในโลกแห่งความจริงเนี่ยเหล่า assassin ในโลกแห่งความจริงอ่ะเขาเป็นยังไงเขามาจากไหน มันเหมือนกับในหนังขนาดไหนไหมซึ่งเอาจริงๆเนี่ยทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วแหละว่ามันคงไม่ได้เหมือนกับในหนังหรอกถูกไหมมันอาจจะมากกว่าเป็นยิ่งกว่าในหนังในบางมุม แล้วก็ในหลาย ๆ มุมเนี่ยมันอาจจะน้อยกว่าในหนังแฟนตาซีน้อยกว่าในหนังนะครับอ่ะงั้นเรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าว่าภาคีนักฆ่าที่มันมีอยู่ในจอห์นวิกเนี่ยไอ้พวก Elder Man in the Mountain ในโลกแห่งความจริงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับนักฆ่าเนี่ยนะครับผมจริง ๆ แล้วคำภาษาอังกฤษมันเรียกกันว่า assassin ถูกไหมหลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าคำว่า assassin น่ะมาจากภาษาอาหรับิกนะครับผมที่อ่านว่าฮาซาชินนั่นเองครับตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมเป็นความเข้าใจผิดของผู้คนนะครับแต่ถามว่าหลายๆคนเนี่ยยังคงเรียกแบบนั้นอยู่ไหมในปัจจุบันก็คงมีอยู่ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าฮาซาชินน่ะแปลว่า hashish eater หรือว่าผู้กินกัญชาครับ hashish เนี่ยแปลว่ากัญชา eater ก็เป็นผู้กินนะครับผมรวมกันเป็นฮาซาชินก็คือผู้กินกัญชามันจะไปเกี่ยวอะไรกับนักฆ่าได้ยังไง แต่ฟังดูเนี่ยก็เข้าใจได้เลยครับว่าทำไมเขาถึงคิดว่าเป็นคำว่าฮาซาชินจนกลายเป็น assassin มา เพราะว่าผู้ที่ตั้งภาคีแห่งนักฆ่าแห่งนี้เนี่ยนะครับผมมีชื่อว่าฮาซานอิซาบามันก็เลยโอเคฮาซานกับฮาซาชินเนี่ยมันใกล้กัน แล้วก็คำว่า assassin จริงๆเนี่ยมันมาจากคำที่ฮาซานอิซาบาใช้เนี่ยแหละครับผมมันมาจากคำว่าอาซาซิยุนนะครับซึ่งมันไม่ได้แปลว่านักฆ่า แต่มันหมายถึงผู้ติดตามของตัวของฮาซาน และมันหมายความว่าผู้ที่มีศรัทธานั่นเองครับ ฟังดูตรงนี้แล้วเนี่ยก็เริ่มจะเห็นแล้วถูกไหมเค้าโครงว่าแบบอ่ะมันมาจากแบบแนวอาหรับอาหรับ หรือว่าแนวมุสลิมนั่นแหละ ที่อยู่แถบแถบตะวันออกกลางนะครับ ซึ่งมันก็ตรงกับในเรื่องของจอห์นวิกเลยถูกไหมอ่ะอันนี้เป็นจุดที่เหมือนกัน แต่เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับเหล่านักฆ่าเหล่านี้ไม่ใช่นักฆ่ารับจ้าง ที่สมมุติว่าหุยฉันอยากจะไปฆ่าใครเนี่ยเอาเงินไปจ้างพวกเขาได้นะครับ พวกเขาเนี่ยเป็นมากกว่านั้นเยอะเลยนะครับผมซึ่งเอาจริงๆนะแค่ฟังจากชื่อก็รู้แล้วนะครับว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ทำงานเพื่อเงินเลย แต่พวกเขาเนี่ยสู้เพื่อศรัทธาต่างหาก นักฆ่าของภาคีแห่งนักฆ่านี้จะถูกเรียกกันว่าฟิไดนะครับผม ซึ่งมันแปลว่าผู้ที่ยอมสละตน สาเหตุที่มันแปลอย่างนั้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าภารกิจต่างๆ ที่ถูกส่งไปอ่ะมันเหมือนภารกิจฆ่าตัวตายอ่ะการไปฆ่าผู้ที่เป็นเหมือนหัวหน้าของศัตรู การไปฆ่าผู้ที่เป็นกษัตริย์ การไปฆ่าขุนพล การจะฆ่าแล้วออกมาได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากถูกไหมบางทีฆ่าเสร็จแล้วเนี่ยก็รู้อยู่แล้วแหละว่าต้องถูกเราบอดี้การ์ดหรือว่าถูกเราทหารเนี่ยจับฆ่าเป็นรายต่อไปอ่ะมันก็คงจะไม่ได้แปลกอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขารู้ดีอยู่แล้วว่าการไปทำภารกิจเนี่ยเปรียบเสมือนตั๋วไปที่ไม่มีตั๋วกลับเลยโอกาสน้อยมากๆที่จะรอดกลับมาได้มันก็เลยต้องใช้คนที่มีศรัทธามีความกล้าหาญมากๆในการที่จะไปทำงานแบบนี้ครับเขาก็เลยเรียกกันว่าฟิไดนั่นเองแล้วมันเป็นยังไงมันยังไงเนี่ยตอนนี้เราเล่ากันคร่าวๆแล้วเราเริ่มเห็นภาพแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงนะในโลกแห่งความจริงมันแตกต่างจากในหนังยังไงแต่โอเคเราไปเจาะลึกกันเลยดีกว่านะครับว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเอาแบบประวัติแบบละเอียดเลยนะเดี๋ยวเราจัดให้ทุกคนอย่างแน่นอนซึ่งการจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับภาคี assassin เนี่ยเราต้องย้อนกลับไปในสมัยของการปกครองโดยกลุ่มมุสลิมที่อยู่กันตั้งแต่แถบอาหรับไปถึงแถบยุโรปไปถึงแถบอียิปต์แอฟริกาเหนือกันเลยนะครับทุกคนจะได้เห็นภาพอย่างชัดเจนเพราะว่าเรื่องราวนี้เนี่ยหากมองลึกเข้าไปที่คอของมันจริงๆอ่ะเข้าไปที่แก่นของมันอ่ะมันก็เป็นเรื่องราวของศาสนานั่นแหละครับอย่างที่เรารู้กันมุสลิมเนี่ยเขาก็แบ่งออกเป็นสองสายหลักๆนะครับผมนั่นก็คือมุสลิมนิกายซุนีกับมุสลิมนิกายชีอะห์ความแตกต่างของสองนิกายนี้เนี่ยพูดกันง่ายๆก็คือพวกเขาเนี่ยเชื่อเรื่องผู้ที่เป็นผู้นำผู้สืบทอดการนำอิสลามแตกต่างกันออกไปครับและในประวัติศาสตร์เนี่ยเราก็ได้เห็นนะว่ามีอาณาจักรมากมายที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาอาณาจักรมุสลิมก็เช่นกันนะครับผมและด้วยความที่แบ่งออกเป็นสองสายแบบนี้เนี่ยนะครับผมคือมันไม่ได้แค่เรื่องความเชื่ออย่างเดียวไงแต่มันเป็นเรื่องราวของอำนาจด้วยทำให้มีการต่อสู้กันภายในเนี่ยอยู่หลายครั้งหลายคราวแล้วนอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยที่แน่นอนแหละมันเป็นกลุ่มที่แตกออกมาจากนิกายชีอะห์แล้วก็นิกายซุนีไปอีกมีมุมมองทางศาสนาที่แตกต่างกันออกไปแต่เราคงจะไม่ได้ลงลึกกันไปนะครับผมเรียกได้ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยมาจากอิหม่ามคนที่หกของราชวงศ์อาบาซิดนั่นก็คือตัวของจาฟาอัลซาดิกแล้วมันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญได้ยังไงมันเป็นจุดเปลี่ยนเรื่องผู้สืบทอดนั่นเองครับตัวของจาฟาเนี่ยได้บอกว่าลูกชายที่แก่ที่สุดของเขาอย่างอิสมาอิลเนี่ยจะเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งแต่ทุกอย่างอ่ะมันจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับผมเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยอิสมาอิลมาตายไปก่อนนะครับทำให้ผู้คนเนี่ยก็ต่างตั้งคำถามว่าแล้วใครล่ะจะเป็นผู้รับตำแหน่งต่อไปสุดท้ายเนี่ยเมื่อตัวของจาฟาได้จากโลกนี้ไปปัญหานี้เนี่ยมันก็ได้แบ่งนิกายชีอะห์ออกกันเลยนะครับโดยปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยได้แบ่งออกเป็นหกกลุ่มนะครับผมมีหกกลุ่มเนี่ยที่จะตกลงกันว่าใครควรจะเป็นอิหม่ามคนต่อไปซึ่งมีสองกลุ่มจากหกนะครับผมเท่ากับว่าเป็นสี่ต่อสองนะครับสองกลุ่มเนี่ยได้กลายเป็นอิสมาลีขึ้นมานะครับผมซึ่งก็มาจากคำว่าอิสมาอิลนั่นแหละเป็นกลุ่มที่เชื่อว่าครอบครัวของอิสมาอิลเองเนี่ยควรจะเป็นคนได้ตำแหน่งต่อไปถึงแม้ว่าเขาจะตายไปแล้วส่วนกลุ่มที่เหลือเนี่ยนะครับผมยอมรับการที่จะให้น้องชายของอิสมาอิลเนี่ยคือตอนแรกอ่ะอีกกลุ่มอ่ะในครอบครัวเนี่ยหมายถึงลูกของอิสมาอิล แต่อีก สี่ กลุ่มเนี่ยนะครับผมบอกว่าเอาน้องชายมาก็ได้นั่นก็คือตัวของมูซานั่นเอง ก็เลยรู้จักกันในนามของ Twelver นะครับผมอันนี้เป็น สี่ กลุ่มที่เหลือ มันก็เลยทำให้อิสลามนิกายชีอะเนี่ยแตกออกเป็นกลุ่มย่อยไปอีกนะครับแต่อย่างที่บอกว่าอิสมาลีเนี่ยตอนนี้เป็นกลุ่มเล็กนะครับพวกเขาก็เลยต้องอยู่กันแบบเงียบๆนะครับผมจนสุดท้ายแล้วเนี่ยในช่วงกลางศตวรรษที่ เก้า พวกเขาก็ได้เริ่มเผยแพร่มากขึ้นนะครับเริ่มมีจุดเด่นในสังคม เริ่มมีคนเนี่ยหันมาเชื่อเริ่มมีคนหันมานับถือมากขึ้นจากการเผยแพร่ศาสนาที่ทำอย่างหนักหน่วงมากขึ้นถ้าเทียบกับช่วงที่ผ่านมาทำให้ดินแดนแห่งมุสลิมเริ่มสั่นคลอนนะครับจากอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่นี่เองเนี่ยเริ่มมีความแตกกันภายในในด้านของความเชื่อ นั่นก็ลามไปตั้งแต่มาเกรฟถึงเมืองคูราซานเลยครับและสุดท้ายเนี่ยการแพร่ขยายตรงนี้มันก็ได้เริ่มลุกลามไปเรื่อยๆจนเกิดการสร้างอาณาจักรใหม่ขึ้นมาเลยนะครับผมทำให้ราชวงศ์อาบาซิดเนี่ยสูญเสียอำนาจไปเป็นอย่างมาก นั่นก็คือการก่อตั้งราชวงศ์ฟาตมิดขึ้นมานะครับผมโดยตัวของอัลมาดีบิลลา ในตอนแรกอ่ะดินแดนของฟาตมิดเนี่ยมีอยู่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับผมอยู่บริเวณแอฟริกาเหนือนะครับแต่ภายในเวลาต่อมาเนี่ยพวกเขาก็ขยายอิทธิพลของตัวเองมาได้เรื่อยๆ จนในปี เก้าร้อยหกสิบเก้า พวกเขาเนี่ยก็สามารถยึดอียิปต์ได้สำเร็จนะครับและพวกเขาเนี่ยก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเป็นอย่างมากเลย ตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ทำให้อิสลามนิกายชีอะอิสมาลีเนี่ยยิ่งแผ่อิทธิพลขึ้นไปอีกเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็รู้จักกันในช่วง หนึ่งร้อย ปีแห่งอิสมาลีนะครับที่เป็นช่วงที่นิกายอิสมาลีเนี่ยแพร่กระจายได้แบบสุดยอดมากๆ เติบโตอย่างรวดเร็ว แล้วอาณาจักรฟาตมิดเองเนี่ยก็เต็มไปด้วยหนังสือเต็มไปด้วยการจดบันทึกต่างๆที่เกี่ยวกับนิกายนี้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับผมเมื่อเวลาผ่านไปในปี หนึ่งพันเก้าสิบสี่ นี้เอง ปัญหาใหญ่ก็มาถึงดินแดนฟาตมิดคาลิเฟตจนได้ครับ ซึ่งมันก็คือการตายของผู้นำนั่นแหละ เราจะเห็นได้เลยว่าในอาณาจักรมุสลิมยุคก่อนเนี่ยผู้นำเนี่ยเป็นศูนย์รวมจิตใจจริงๆ ถ้าขาดผู้นำไปเนี่ยอาณาจักรแตกออกได้เลยนะครับ และในกรณีของฟาตมิดคาลิเฟตเนี่ยก็เช่นกัน หลังจากผู้นำอย่างอัลมุสตาเซียได้เสียชีวิตลง ก็มีปัญหาเรื่องผู้สืบทอดเนี่ยแหละครับ โดยผู้สืบทอดเนี่ยก็มีสองแคนดิเดตนะครับผมแคนดิเดตแรกที่ทุกคนเนี่ยเขาคิดกันก็คือลูกคนโตครับ นั่นก็คือตัวของอาบูมันเซอร์นิซาที่อายุ ห้าสิบห้า ปี สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับผมมันกลับไม่เป็นแบบนั้น เพราะว่าขุนนางใหญ่อย่างอัลอัฟดาวเนี่ยต้องการจะรักษาอำนาจเอาไว้ แล้วก็ไม่ต้องการให้ลูกเนี่ยขึ้นมาเพราะเดี๋ยวลูกจะมายึดอำนาจถูกไหมแต่เขามีแผนเอาไว้แล้วนะครับผมว่าจะทำยังไงดีล่ะจะยึดอำนาจเองเนี่ยก็คงจะไม่ได้นะครับผมก็เลยได้ทำรัฐประหารนะครับผมแล้วก็เอาลูกคนเล็กมาแทนนะครับที่อายุแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้นเองเอามาแทนนิซาเลย ซึ่งตรงนี้มันก็เปรียบเสมือนการตั้งผู้นำหุ่นเชิดขึ้นมาถูกไหมตัวเองเนี่ยจะได้ยังมีอำนาจอยู่ยังสั่งการอะไรได้ เพราะว่าโอ้ยลูกคนเล็กอายุแค่ ยี่สิบ ปีเอง ตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้เกิดปัญหากันขึ้นมาจนกลายเป็นสงครามนะครับตัวของนิซาเองเนี่ยก็ได้หนีออกไปที่เมืองอเล็กซานเดรียนะครับผมแล้วก็ได้มีการต่อสู้กัน โดยทางฝั่งของนิซาเองเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ว่าเมืองอเล็กซานเดรียว่าเขานี่แหละคือผู้ที่คู่ควรกับการสืบทอดบัลลังก์แห่งไคโล แต่ดูเหมือนว่าอัลอัฟดาวเองเนี่ยก็จะสู้กลับอย่างโหดเหี้ยมเหมือนกันนะครับผมการต่อสู้เนี่ยนิซาได้ส่งกองกำลังมาที่ไคโลมาตีไคโลก็จริงแต่อัลอัฟดาวที่มีกองกำลังที่ยิ่งใหญ่กว่าเนี่ยก็ต้านกองกำลังที่มาบุกไคโลเอาไว้ได้และในขณะเดียวกันก็ส่งกองทัพของตัวเองอีกกองทัพหนึ่งไปบุกอเล็กซานเดรียนะครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับตัวของนิซาก็ไม่สามารถสู้ได้นะครับผมแล้วก็ได้ถูกจัดการลงจนได้ครับแต่การจัดการลงตรงนี้เนี่ยก็ได้ทำให้เกิดความแตกแยกภายในขึ้นไปอีกนะครับผมแน่นอนแหละในอียิปต์อาจจะยอมรับได้นะครับแต่ทางฝั่งของเปอร์เซียทางฝั่งของ Middle East ตะวันออกกลางเองเนี่ยพวกเขายอมรับไม่ได้เลยทำให้เกิดปัญหาความแตกแยกภายในขึ้นมาซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของภาคีแห่งนักฆ่านะครับก็ฟังประวัติของอิสลามฟังประวัติของมุสลิมกันมาด้วยเลยซะหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ตรงนี้แหละมันเข้าสู่การเริ่มต้นของภาคีนักฆ่าแล้วเพราะตรงนี้เองอ่ะมันทำให้เกิดนิกายในอิสมาลีเนี่ยแยกขึ้นไปอีกนะครับผมที่เราเรียกกันว่านิซาลีอิสมาลีเนี่ยแหละครับคือกลุ่มภาคีนักฆ่าแล้วมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเหตุการณ์เนี่ยได้ตัดจากฝั่งของอียิปต์ครับมาที่ฝั่งของ Middle East ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันห้าสิบ ตัวของฮาซานอิซาบาเนี่ยก็ได้เกิดมานะครับผมแต่ตัวของเขาเนี่ยไม่ได้เกิดมาในนิกายชีอะห์เลยด้วยซ้ำนะครับเขาเนี่ยเกิดมาในแถบแถบอิหร่านในปัจจุบันนะครับผมก็คือเมืองกอมนั่นเองครับแล้วก็ได้ย้ายไปศึกษาที่เมืองเรที่อยู่ใกล้ๆกันแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับผมศรัทธาเนี่ยมันก็ได้นำทางเขาทำให้เขาเนี่ยได้เชื่อในนิกายอิสมาลีมากกว่านิกายซุนนีนะครับผมแล้วก็ได้เดินทางมายังอียิปต์แต่พอมาอยู่อียิปต์ได้รู้เรื่องราวเพิ่มเติมเนี่ยตัวของเขาก็เริ่มที่จะเอนเอียงแล้วไม่ใช่อิสมาลีอย่างเดียวแล้วแต่เอนเอียงไปทางผู้สืบทอดฝั่งนิซานั่นก็คือฝั่งของนิซารีนั่นเองเราจะเห็นได้เลยถูกไหมว่าชื่อต่างๆเนี่ยมันมาจากชื่อคนทั้งนั้นเลยครับอิสมาลีเนี่ยก็มาจากอิสมาอิลหรือว่านิซาเองเนี่ยนะครับผมก็กลายเป็นนิซารีถูกไหมแล้วพอตัวของฮาซานเนี่ยเริ่มที่จะเอนเอียงและสนับสนุนฝั่งของนิซามากกว่าเนี่ยสุดท้ายเขาก็ได้ถูกเนรเทศออกจากอียิปต์ในปี หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด ซึ่งพอกลับมาที่อิสฟาฮานเนี่ยก็กลายเป็นว่าดินแดนตรงนี้เนี่ยนะครับผมได้ถูกกลุ่มเซลจุกเนี่ยเข้ามายึดตีเรียบร้อยแล้วครับและพวกเซลจุกเนี่ยเขาเป็นนิกายซุนนีนะครับไม่ได้เป็นนิกายชีอะไม่ได้เป็นอิสมาลีไม่ได้เป็นนิซารีเหมือนกับตัวของเขาซึ่งเรื่องราวตรงนี้อย่างที่หลายๆคนเห็นมามันก็เป็นปัญหาใหญ่เป็นปัญหาสำคัญนะไม่ใช่แค่เป็นมุสลิมเหมือนกันแล้วเนี่ยจะอยู่กันได้นะครับคนละนิกายเนี่ยก็ไม่ถูกกันด้วยเหมือนกันพวกเซลจุกเองเนี่ยก็เริ่มจัดการนิกายอื่นๆออกไปนะครับผมซึ่งแน่นอนล่ะอิสมาลีเนี่ยโดนเต็มๆเลยนะครับตั้งแต่ดินแดนอนาโตเลียไปถึงคูราซานเนี่ยได้ถูกไล่จัดการไปหมดเลยทำให้อิทธิพลของอิสมาลีเนี่ยถดถอยลงเป็นอย่างมากซึ่งฮาซานเองก็ใช้เวลา เก้า ปีในการที่จะหาวิธีในการต่อต้านแล้วก็เคลื่อนไหวแบบเงียบๆนะครับในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยกลุ่มอิสมาลีที่เหลือก็ได้คิดว่าพวกเขาต้องตั้งปราการขึ้นมาให้จงได้และพวกเขาเนี่ยก็ได้เริ่มส่งนักบวชไปที่ป้อมปราการแห่งอาลามุตนะครับผมเพื่อไปเผยแพร่ นิกายอิสมาลีเนี่ยและดูเหมือนว่าฮาซานก็จะไปที่นั่นเช่นกันนะครับผมซึ่งกลายเป็นว่าที่แห่งนั้นเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของภาคีนักฆ่าเพราะว่ามันจะเป็นสถานที่ตั้งของนิกายอิสมาลีที่ยืนหยัดอยู่ได้ท่ามกลางนิกายซุนีนะครับพวกเขาเองเนี่ยได้ค่อยเข้าไปและเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ทีละคนเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ทีละคนให้พวกเขาเนี่ยเปลี่ยนศรัทธาของตัวเองจากฝ่ายซุนีมาอยู่ที่ฝ่ายอิสมาลีเนี่ยแหละครับทีละคนทีละคนทีละคนจนสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้ถูกเปลี่ยนไปจนเกือบหมดนะครับผมทำให้การควบคุมปราสาทแห่งอาลามุตเนี่ยตกอยู่ภายใต้การปกครองของอิสมาลีได้สำเร็จแต่ตรงนี้เองเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เป็นจุดกำเนิดของภาคีนักฆ่านะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการวางรากฐานละกันเพราะว่าตอนนี้เราก็เห็นว่ามันยังเป็นนิกายอิสมาลีอยู่ยังไม่ได้เป็นนิซารีอิสมาลีที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนะครับผมว่าอ๋อนี่แหละคือภาคีนักฆ่าถูกไหมในตอนที่ตั้งอิสมาลีขึ้นมาท่ามกลางอาณาจักรเซลจุกท่ามกลางอาณาจักรแห่งมุสลิมนิกายซุนีได้เนี่ยก็ได้เจอกับปัญหาจำนวนมากมายถูกไหมเพราะอยู่ใจกลางศัตรูเองเนี่ยก็มีความพยายามจะทำลายอาลามุตมากมายแต่สุดท้ายเนี่ยอาลามุตก็ยืนหยัดมาได้แล้วจากนั้นก็ได้เริ่มส่งนักบวชเนี่ยไปเผยแพร่นิกายอิสมาลีเพิ่มเติมที่นี่เองเนี่ยนะครับผมก็ได้มีคนที่อยากจะทำลายอาลามุตมากๆนั่นก็คือตัวของนิซามอัลมุกนะครับผมก็ได้ส่งกองทัพเนี่ยมาหลายรอบเลยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยนิซามก็ได้ตายไปซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับหลายๆคนก็คาดเดากันว่านี่อาจจะเป็นเป้าหมายแรกของกลุ่มนิซารี Assassin หรือว่าภาคีนักฆ่าที่ไปจัดการเลยก็ได้นะครับแต่ตรงนี้เองอ่ะมันไม่ได้มีหลักฐานมากพอแต่หลายๆคนเนี่ยก็มองว่านี่แหละคือจุดเริ่มต้นแล้วของภาคีนักฆ่าของฮาซานอิซาบานะครับจากนั้นเองเนี่ยก็มีการต่อสู้เกิดขึ้นอีกมากมายมีการยึดปราสาทกันมากขึ้นจากเป็นขบวนการใต้ดินในตอนนี้เนี่ยเป็นการต่อต้านเป็นการกบฏที่ชัดเจนแล้วถูกไหมล่ะครับซึ่งการยึดปราสาทเนี่ยก็ใช่ว่าทางฝั่งของฮาซานเนี่ยจะยึดได้อย่างเดียวนะเขาก็ถูกยึดคืนไปด้วยเหมือนกันแต่สุดท้ายเนี่ยก็ได้อาณาเขตได้ดินแดนเพิ่มมาแต่พวกเขาเนี่ยจะไม่ได้อยู่กันเป็นเหมือนประเทศเป็นอาณาเขตแบบนั้นพวกเขาจะอยู่กันตามปราสาทปราสาทซึ่งก็จะเน้นปราสาทบนเขาเพื่อง่ายต่อการป้องกันมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่า Man in the Mountain หรือว่ากลุ่มชายแห่งขุนเขาแต่ในเวลาต่อมาเนี่ยนะครับผมฮาซานก็ได้เจอปัญหาละเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเหมือนการกบฏที่ชัดเจนแล้วถูกไหมและเป้าหมายเนี่ยก็คือการทำลายพวกเซลจุกหรือว่าพวกนิกายซุนีออกไปแต่การจะทำแบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเลยนะครับผมเพราะในเวลานั้นเองเนี่ยอาณาจักรเซลจุกก็เริ่มจะแตกออกแล้วนะครับผมทำให้มันกลายเป็นเมืองเล็กๆพื้นที่เล็กๆและมีกษัตริย์ปกครองอะไรต่างๆเนี่ยแยกกันไปเป็นเมืองเล็กเมืองน้อยมากมายมันทำให้ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนไงจะไปฆ่ากษัตริย์คนเดียวเพื่อทำลายจักรวรรดิเนี่ยมันไม่ได้อีกต่อไปแล้วถูกไหมมันมีกษัตริย์เต็มเมืองนู้นเมืองนี้เมืองนั้นเต็มไปหมดเลยทำให้ตรงนี้แหละครับผมฮาซานต้องคิดหาวิธีในการต่อสู้กับพวกมุสลิมนิกายซุนีมาและหลายๆคนก็มองว่าจุดนี้ต่างหากล่ะที่เป็นจุดเริ่มต้นของภาคีนักฆ่าเพราะว่าการจะต่อสู้กับศัตรูรอบด้านเนี่ยกำลังตัวเองก็มีน้อยกว่าจะทำยังไงนะครับก็ใช้วิธีในการส่งนักฆ่าไปนะครับผมไปฆ่าพวกขุนพลไปฆ่าหัวหน้าไปฆ่าที่นู่นที่นี่ก็มีการฝึกนักฆ่าตั้งแต่เด็กเลยบางตำนานเนี่ยก็เล่าว่า ดึงมาตั้งแต่เด็กเลยนะเอามาฝึกให้เป็นนักฆ่าที่ไร้ความกลัวไร้หัวใจเป็นฟีไดแบบที่ผมได้เล่าไปตอนต้นคลิปแต่ก็ใช่ว่าทุกภารกิจจะสำเร็จนะครับผมภารกิจที่ไม่สำเร็จเนี่ยก็มีมากมายและหลังจากความไม่สำเร็จเองเนี่ยก็อาจจะถูกโจมตีกลับถูกยึดปราสาทกลับก็สู้กันไปสู้กันมามีประวัติศาสตร์มากมายเหมือนกันและหลังจากผ่านเหตุการณ์การต่อสู้มาโชกโชนแล้วเนี่ยนะครับในบางครั้งเองเนี่ยตัวของฮาซานน่ะก็ต้องการสันติเหมือนกันตัวของเขาได้รับข่าวว่าหนึ่งในผู้นำของเซลจุกอย่างตัวของอามัดซันจากำลังเตรียมแผนการจะมาถล่มเขาอยู่ครับซึ่งในวันต่อมาที่ตัวของอามัดตื่นขึ้นมาเขาก็ได้พบว่ามีมีดเนี่ยปักอยู่ข้างเตียงของเขาไม่ได้ปักที่อกของเขานะปักอยู่ข้างเตียงพร้อมกับจดหมายว่าฮาซานเนี่ยต้องการสันตินั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้รู้ได้เลยว่านักฆ่าของฮาซานหรือพวกฟีไดเนี่ยสามารถลอบเข้ามาได้ยังห้องนอนของผู้นำเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการจะเปิดสงครามเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วถูกไหมเลยครับเดี๋ยวตัวเองตายขึ้นมาจะทำยังไงสุดท้ายก็ต้องรักชีวิตตัวเองอยู่ดีทำให้ก็ได้เกิดสันติขึ้นในระหว่างการต่อสู้ขึ้นมาได้และต่อจากนั้นเนี่ยในเวลาไม่นานตัวของฮาซานก็ได้เสียชีวิตลงนะครับซึ่งกลุ่มภาคีนี้เองเนี่ยก็ได้ดำเนินต่อไปนะครับผมและอีกหนึ่งเรื่องราวสำคัญเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับหนึ่งในผู้นำของภาคีอย่างตัวของราชิดอัลดินซินานได้ขึ้นสู่อำนาจนะครับผมโดยได้ถูกส่งไปยังซีเรียเพื่อไปคอยดูแลภาคีนักฆ่าที่อยู่แถบซีเรียเนี่ยแหละก็ต่อสู้กันกับทางฝั่งของกลุ่มชาวคริสต์และที่กำลังก่อสงครามครูเสดขึ้นมานะครับผมโดยจุดสำคัญเลยเนี่ยนะครับมีการฆ่าที่สำคัญมากๆอยู่ในช่วงจบสงครามครูเสดครั้งที่สามเนี่ยนะครับทางฝั่งตะวันตกก็ได้เลือกตัวของคอนราดออฟมอนเฟราดเข้ามาเป็นราชาแห่งเยรูซาเล็มนะครับแต่ก่อนที่จะได้สวมมงกุฎซะอีกนะครับผมมีอยู่วันหนึ่งตัวของคอนราดเนี่ยเดินอยู่แล้วก็ได้มีพระคริสต์สองคนเนี่ยเข้ามาคุยด้วยซึ่งพระคริสต์สองคนนี้เนี่ยก็ได้คุยกับคอนราดมาบ่อยแล้วแล้วพอมาคุยกันเนี่ยนะครับผมกาดก็เริ่มแบบเอ้ยปล่อยอาวุธลงเพราะว่าเอ้ยดูรู้จักกันดีแล้วก็คุยกันปกติดีแต่ทันทีที่กาดเนี่ยละอาวุธลงครับนักบวชสองคนนั้นเนี่ยก็ได้คว้ามีดออกมาแล้วจิ้มคอนราดจนตายไปเลยสุดท้ายแล้วตัวของนักบวชที่ฆ่าเนี่ยก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับผมแต่นั่นแหละคือภารกิจของเหล่าฟีไดที่จะมาฆ่าเหล่าผู้นำสุดท้ายคอนราดแห่งมอนเฟราดก็ได้ถูกฆ่าตายนี่เป็นหนึ่งในการฆ่าที่อุกอาจที่สุดและไม่ชื่อเสียงของภาคีแห่งนักฆ่านั้นโด่งดังไปไกลทั่วยุโรปและหลังจากนั้นก็มีเป้าหมายมากมายนับร้อยนะที่ถูกฆ่าโดยภาคีแห่งนักฆ่านี้ทำให้ชื่อเสียงของพวกเขาเนี่ยลือลั่นไปทั่วภูมิภาคเลยนะครับดังไกลไปถึงเอเชียดังไกลไปถึงยุโรปเลยนี่เป็นกลุ่มนักฆ่าที่น่ากลัวที่สุดแห่งยุคแต่ทางนี้ทางนั้นเองในจุดเริ่มต้นของศตวรรษที่ สิบสาม ก็เปรียบเสมือนจุดจบของพวกเขานะครับเราได้เห็นถึงการเริ่มต้นของพวกเขามาแล้วและพวกเขาล่ะจุดจบเป็นยังไงกันนะครับจุดจบของพวกเขาเนี่ยนะครับผมมาในรูปแบบของมองโกนั่นเองครับผมมองโกเองเนี่ยได้เข้ามายึดดินแดนตะวันออกกลางนะครับและแน่นอนพวกเขาก็ตกเป็นหนึ่งในเหยื่อของมองโกด้วยเช่นกันแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะเชี่ยวชาญการลอบฆ่ามากๆแม้ว่าพวกเขาเองเนี่ยนะครับผมจะสู้เก่งแอบไปฆ่าคนนู้นคนนี้เก่ง แต่นักฆ่าเนี่ยนะครับผมมันก็เทียบอะไรไม่ได้เลยกับ conventional warfare นะครับการต่อสู้สงครามที่ส่งกันมาเป็นกองทัพเนี่ยนักฆ่าที่แอบลอบอยู่ในเงามืดอ่ะไม่สามารถสู้ได้เลยนะครับผมอันนี้มากันแบบ siege engine มาล้อมปราสาทมาถล่มปราสาททำให้ปราการแห่งภูเขาของเหล่าภาคีนักฆ่าเนี่ยก็ค่อยๆย่อยยับไปทีละปราการแต่แน่นอนแหละครับมันก็ไม่ใช่แค่เหล่าภาคีนักฆ่าหรอกที่ล่มสลายลงนะครับอาณาจักรอิสลามได้แตกพ่ายออกไปและหนึ่งในความโหดร้ายที่สุดของมองโกก็คือการถล่มกรุงแบกแดดซึ่งได้เกิดขึ้นหลังจากที่ภาคีนักฆ่าได้ถูกทำลายไปแล้วโดยฝีมือผู้ที่ถล่มกรุงแบกแดดเนี่ยก็คือฮูลากูคานนั่นเองนะครับผมและเขาคนนี้เองเนี่ยก็คือคนที่ถล่มภาคีนักฆ่าด้วยเช่นกันซึ่งหากใครอยากดูแบบเจาะลึกนะครับผมสมรภูมิแห่งกรุงแบกแดดเนี่ยจุดจบของยุคทองแห่งอิสลามมันเป็นยังไงเนี่ยเราได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับผมก็บอกไว้เลยว่ามองโกเนี่ยโหดเหี้ยมเป็นอย่างมากนะครับแต่เดี๋ยวในตอนถัดไปหลังจากตอนนี้เนี่ยเราจะเล่าการต่อสู้ระหว่างภาคีแห่งนักฆ่ากับกองทัพของมองโกให้ทุกคนฟังกันนะครับซึ่งบอกไว้เลยว่าเป็นการต่อสู้ที่สนุกมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นแง่มุมของประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆเลยถึงแม้ว่าภาคีแห่งนักฆ่าเนี่ยจะมีจำนวนน้อยกว่ามากนะครับแต่พวกเขาเนี่ยก็สามารถยืนหยัดต่อสู้ได้อย่างยาวนานแล้วก็ต่อสู้ได้อย่างห้าวหาญเป็นอย่างมากเลยเดี๋ยวมารอดูกันในตอนหน้านะครับผมว่าเหล่านักฆ่านั้นจะสู้กับนักรบบนหลังม้าแห่งทุ่งหญ้าสเตปได้อย่างไรและทั้งนี้ทั้งนั้นเองนะหลังจากการล่มสลายของนิซารี State หรือว่ากลุ่มภาคีแห่งนักฆ่าเองเนี่ยนะครับผมพวกเขาเองอ่ะก็พอจะรอดชีวิตมาได้หนีกันกระจัดกระจายจนณปัจจุบันนี้เองเนี่ยก็ยังมีคนเชื่ออยู่เลยนะครับผมนิกายนี้เนี่ยคาดว่ามีคนเชื่อนับถืออยู่ประมาณ สิบห้า ล้านคนทั่วโลกกระจายกันออกไปกว่า ยี่สิบ ประเทศแล้วก็มีศูนย์กลางเนี่ยนะครับผมมีผู้นำมาอาศัยอยู่ที่โปรตุเกสนั่นเองนะครับณกรุงลิสบอนซึ่งพวกเขาเนี่ยไม่ได้เป็นกลุ่มนักฆ่านะครับผมพวกเขาก็เหมือนเป็นนิกายหนึ่งของมุสลิมนั่นแหละนะครับโดยณตอนนี้เองเนี่ยก็ได้ถูกนำโดยอิหม่ามคนที่ สี่สิบเก้า ของพวกเขาอย่างอากาขานที่สี่นั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของภาคีนักฆ่าในประวัติศาสตร์ที่เราอาจจะได้เห็นกันตามเกมเนาะนอกจากแบบจะเป็นหนัง John Wick เองเนี่ยนะครับเกมชื่อดังอย่าง Assassin's Creed เนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกลุ่มคนกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับก็นับได้ว่าเป็นนักฆ่าที่น่ากลัวที่สุดแห่งยุคเลยและเดี๋ยวตอนหน้าอย่าลืมมาดูกันนะครับผมหากใครชอบเรื่องราวนี้เนี่ยมารอดูกันว่าเหล่านักฆ่าแห่งขุนเขาจะต้องเจอกับภยันอันตรายที่มาจากตะวันออกเหล่านักรบบนหลังม้าที่มาจากคาราโครัมเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อไปรอติดตามชมกันได้ในตอนหน้าเลยและนี่ก็คือการจารึกการต่อสู้การจารึกประวัติศาสตร์ของมนุษย์ใน Battle of Humankind นั่นเองครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Battle of Humankind นะครับ